ผมซึ่งจากเป็น
ต้องบอกว่าณเวลานี้เราต้องอยู่หน้าเต็นท์เลยนะ
การีนะครับ กับ
ครับผม
ที่นี่
เฮียชัยสวัสดีครับ
ทางคณะบริษัท
สวัสดีครับ
เฮียชัยทำไมหล่อวันหล่อคืนต้องบอกเลยนะเวลานี้
เจ้าที่ มา
พ่อพันธุ์คือตัวแรกก็ถือว่าเด็ด
เป็นผู้แบ่งให้นะครับสำหรับการแบ่งเกม
แล้วล่ะล่าสุดเห็นตัวนี้ ยังไม่รู้นะว่าคือลูกใครแล้วก็เขาชื่ออะไร
นะครับ ก็สมัคร
ครับผม
ก่อนอื่นอยากให้เฮียชัยพูดกับพี่น้องกันว่ารู้สึกยังไงวันนี้อยู่ที่สนาม
จ้างงาน ครับผมสมัครงานหน้าคือว่าอาจจะมีระบบทางอินเทอร์เน็ตก่อนมากนะครับครับ
วันนี้รู้สึกดีใจ อิ่มเอมครับผม
เอา
เพราะว่าบิ๊กเมืองไทยก็ ฟันน้ำนมหลุดแล้วขึ้นมาสู้กับ
อ่า
ครับ
รุ่นพี่หนึ่งถึงสองคู่
ก็ไหนกับคุณมาแล้วก็
ครับ
ก็มาได้มาได้คว้าแชมป์
จักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ
แล้วก็ลูกรักอีกตัวคือเจ้าอินซีเงิน
โอเคครับคือ
ครับ
เป็นลูกของพ่อเก้าเจริญ
ผมไปสนามไหนถ้าไปเจอกองไก่ผมต้อง
เออ
วันนี้ฟันน้ำนม
ให้ คนร้องขึ้นมาร้องเพลงให้ฟังทุกสนามนะครับ
ก็สิบห้าตัว
ครับ
เราคว้ารองชนะเลิศอันดับสองมาครอง
โดยเฉพาะสนามที่
นี่
ครับผม
อันนั้นล่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะสนามของพ่อปานที่อำเภอ
อันนั้นคว้าแชมป์ครับบิ๊กเมืองไทยได้แชมป์เหมือนเดิมครับ
รอชิงแกน
รองชิงแกนครับผม
อำเภออะไรล่ะที่ติดกับร่องคำเนี่ย
ครับนี่ก็สองตัวนะเฮ้ยทำไมสองตัวนี้รูปร่างมัน
ครับ
นะครับ
เหมือนกันมาก
ไก่ร้องเพลงโอ้โห
โครงสร้างมันทุกอย่างแทบจะรู้สึกว่า
คนฟ้อนเต็มสนามเลยนะครับ
หนึ่งหนึ่งเลยนะ
ครับผม
เลขคู่เหมือนสิบเอ็ดอ่ะ
ครับ
เออนี่ความ
เก่งเล็ก
ล่าสุดที่
สวยงาม
เก่งเล็กกับเก่งใหญ่
กาฬสินธุ์ก็ขึ้นไปร้อง
เออ อายุไปเท่าไหร่นะไอตัวเล็กเนี่ย
แจมหนึ่งผลงานเพลงวันนี้ก็
ตอนนี้ยี่สิบเดือนครับ
ไอ้นั่นล่ะ
สักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ
อ่าบิ๊กเมืองไทยตอนนี้สองปีแปดเดือนครับ
โอ้งามจริง
ครับ
งามจริงฝากขายของให้ผู้สาวหน่อยเพื่ออยากจะมาหาอยู่ที่คอกที่ฟาร์ม
ก็
ครับผม
พอเสร็จสนามนี้นะครับก็จะหยุดหลาย
อ่าฝากพี่น้องที่ชื่นชอบในตัวบิ๊กเมืองไทยนะครับผม
ครับ
เดือนเนาะสองสามเดือนสองเดือนอันนี้เดือน
อ่าพิกัดเรา บ้านทุ่งสว่างซอยเจ็ดตำบลไร่น้อยอำเภอเมือง
สิงหากันยาเออหยุดกันยา
จังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็จะมีเวลาให้ตัวที่
ผสมจริงบิ๊กเมืองไทยห้าพันบาทประกันสามครั้ง
ตกรอบวันนี้นะมีเวลาไปเตรียมตัวน้อยนะครับสงสารก็เป็นสงสารดอกนอก
น้ำเชื้อหลอดละห้าร้อยบาทครับผมศูนย์แปดแปด แปดหนึ่งห้าหนึ่งห้าเก้าห้าครับลาลา
ไปใส่มาใส่
รู้สึกว่าตอนนี้เก่งหน้ากล้องแล้วนะ
พิธีกรสู่ผู้เดียวเป็นสีโลก
ครับผม
ได้ถ่ายทำได้ทำนั่นทำนี่กับพี่น้องเนาะ
ไล่กันในบ้านนะครับขออนุญาตขายรายการจังน้อยนะ
ครับผม
ครับแล้วก็เอฟ
ครับผลงานเพลงใหม่นะครับ
ซีแฟนคลับค่อนข้างเยอะมากต้องฝาก
ครับ
ผมแสดง
ด้วยนี่เฮีย
ขอบคุณทีม
ความใจนะครับ
อะไรครับ
งานเราพี่กาดครับผมน้องวัดน้องเปียวที่ดูแลไอซีเงิน
ผมโมเมนต์นักร้องนะครับแต่ว่า รักกันไหน
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือน้อง
จำว่าสิลงกลางที่รถนะครับผม
พี่พี่พี่กาดครับน้องวัด
เอา
แล้วก็น้องเปียวส่วนฝั่งโน้นก็มีพี่ยา
เออ ครับ
เอาเป็นกำลังใจให้ทุกค่ายทุกฟาร์มนะครับ
น้องบอสแล้วก็น้องเปลี่ยนครับผมที่ดูแลไอซีเงินครับผม
ครับ เอ้า
ที่ที่สองกับผมเป็นนะครับ
หมอลำ พ่อแม่
ถือว่าเป็นที่เป็นน้องกันทุกคนนะครับ
พ่อแม่ก็คือลูกพ่อเก้า
ก้าวเจริญกับแม่
กับแม่
ทิงถี
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่อุบลครับผม
เดี๋ยวคลิปเต็มไปดูเดี๋ยวเฮียเผื่อมีคลิปอะไรเดี๋ยวเฮียลงให้พี่น้องดูนะฝากติดตามครับเร็วๆนี้
ครับผม ได้ครับ
เอาเป็นว่าเรียนเพื่อนกัน
หมอลำจะขึ้นเวทีแล้ว
ครับผม
กับพ่อจับเลยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ
แจก นะครับ
เอาเดินครับเต้นได้เลยเดินครับเต้นได้เลย
อาจารย์ท่านลงไปใส่น้อยเห็นแล้ว
ได้ ขอบคุณมากลาสนุกมาก
ครับครับครับ
ใจอ่อนแอแลแอแลแอแลตายแล้วสิแล้วอ่อนแออยากให้นั้นก็มาจะแค่โอ้โอ้ โอ้